ขอเจริญพร บทเพลงของชายเมืองสิงห์ที่ร้องไว้ ชาติก่อนเราเคยร่วมเคียง เด็ดดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกัน ไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่ดี ฝาไม่เปิดเสียที ก็ไม่มีทางที่จะเกิดประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เมื่อเราเห็นว่าในมิติของความรัก เมื่อเกิดมาหวานแหววมากเกินไปใช้ชีวิตในส่วนของกามสุขัลลิกานุโยคหนักไปในเรื่องของความสนุกทางโลกแต่ไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยในทางบุญฝ่ายชายขี้เหล้าเมายาตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กฝ่ายหญิงเป็นคนใจบุญใจทาน ก็เกิดมาชาติใหม่ผู้ชายก็กลายเป็นยาจกเข็นใจฝ่ายหญิงก็กลายเป็นดอกฟ้าและดอกฟ้าจะโน้มลงมาหาหมาวัด มันก็เป็นเรื่องยากจึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมของความรักหลายคู่ที่เราได้เคยเห็น ด้วยตาและดูจากประวัติศาสตร์ วันนี้เราจึงได้เห็นว่าการสร้างความสมดุลแห่งรักอย่างแท้ๆที่จะเกิดคู่กันอย่างไม่ขวางทางนิพพานซึ่งกันและกัน ก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ที่สร้างสมดุลด้วยการสร้างบุญไม่ใช่สนุกสนานเฉพาะความหวานแหววแบบชีวิตที่หนักไปทางกามอย่างเดียวเท่านั้นเมื่อชีวิตทั้งคู่ จะได้เกิดประโยชน์อย่างจริงจัง ก็ควรที่จะต้องสร้างบุญเปิดประตูบุญเพื่อที่จะให้ได้บุญนี้มาเกิดความสมดุลและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นสืบไป วันนี้เราจึงได้เห็นว่าฟันที่สะอาด และฟันที่แข็งแรง เกิดมาจาก การที่ประโยชน์ของคนทั้งสองคนได้สร้างประโยชน์ให้กับสิ่งอื่นแล้วเพราะสร้างเหตุสมดุลแห่งรักมาคู่กัน วันนี้แปรงฟันเช้านี้ขอให้เราทุกท่านได้สร้างความสมดุลแห่งชีวิตในทุกด้านเพื่อจะไม่ขวางทางนิพพาน เพื่อการไปถึงจุดนั้นให้ได้ร่วมกันแห่งรัก เจริญพร